เอาละปรสิตคุงวันนี้เราจะมาเป็นเจ้าของร้านราเมงหนึ่งวันกันนะ
เย้
ไหนใครชอบกินราเมงในชีวิตจริงบ้างยกมือคอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะ
ส่วนเจ้าหัวยุ่งนั้นกินทุกวันเลยจะบอกให้
แล้ววันนี้เราก็จะได้มาเป็นเจ้าของร้านราเมงหนึ่งวันแล้วนะซึ่งบอกเลยว่าแมปนี้ทำราเมงได้สนุกมากเลยนะทุกคนครับเอาละก่อนอื่นก่อนที่เราจะเปิดร้านเราก็ต้องไปเตรียมวัตถุดิบข้างในก่อนละนะนี่เราจะเห็นเลยว่ามีทั้งจานชามหม้อทุกอย่างเยอะไปหมดเลยทั้งเตาแล้วก็ทุกอย่างวัตถุดิบพร้อมสุดๆไปเลยล่ะ
ว้าวสุดยอด
และสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนที่เราจะเปิดร้านเลยนั่นก็คือการทำน้ำซุปรอไว้ก่อนยังไงล่ะปรสิตคุงนี่เราก็เปิดน้ำใส่หม้อแล้วเราก็เอาไปวางบนเตาเลยนี่หม้อหนึ่งก่อน อ่ะนี่วางทั้งหมดสามหม้อเลยแหละนะ
ทำไมใส่สามหม้อล่ะเนี่ย
เพราะว่าร้านเรานั้นมีน้ำซุปให้ลูกค้าเลยถึงสามน้ำซุปเชียวนะปรสิตคุงไม่ว่าจะเป็นซุปทงคตสึซุปมิโซะหรือว่าซุปโชยุเลยนะนี่เราจะเอาซุปทงคตสึใส่ในหม้อแรกก่อนแล้วเราก็ต้มเลยนี่
ว้าว ว้าว
เราชอบซุปทงคตสึมากเลยแล้วนะหม้อต่อไปก็จะเป็นซุปมิโซะนี่ก้อนซุปมิโซะใส่เข้าไปเลยหม้อน้ำซุปโชยุนี่ใส่ไปทั้งขวด
ใส่ไปทั้งขวดเลยเหรอเนี่ย
ว้าวดูเหมือนว่าหม้อทงคตสึนั้นจะได้ที่แล้วนะเนี่ยปิดไฟก่อนแล้วกันนะ นี่ขวดหายไปแล้ว
โอ้ยลูกค้าจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย
ชิบหายราเมงตั้งชื่อร้านอย่างนี้ละกันนี่และนี่คือซุปมิโซะเรียบร้อยแล้วนี่และนี่คือซุปโชยุอ่า
ว้าวน่ากินจังเลย
หลังจากที่เราเตรียมน้ำซุปเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปก็คือเส้นเลยนะปรสิตคุงเราก็หยิบแป้งขึ้นมาเลยนี่พอเราได้แป้งมาแล้วเราก็ต้องนี่ทำการรีดให้มันแบนก่อน อ่านี่ไงโอ้
ว้าวแบนแล้ว
เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่เครื่องบดนะนี่ ปึ๊บอ่าทีนี้เราก็จะได้เส้นราเมงแล้วต่อไปก็เฮ้ยเนื้อวัวนี่เนื้อวัว
สุดยอด ว้าว
นี่ก็จะเป็นหมูชาชูฮะนี่หมูชาชูเสร็จแล้วก็เอาไปทอดเลยแล้วกันนะนี่ย่างย่างย่างนี่ทอดหมูชาชูรอเลยโอ้นี่โอ้ยหอมออกมานอกจอเลยโอ้โหเอฟเฟกต์การทอดมันแบบชวนหิวจริงๆเลยนะเนี่ยดูน้ำมันที่มันกระเด็นสิปรสิตคุงมันฉ่ำขนาดไหนล่ะดูสิ
โอ้ย ถ้าเราทอดนานเกินไปจะเป็นยังไงเนี่ย
น่าจะไหม้แล้วนะไหนดูสิอืมอืมอ่ะนั่นอ่ะไหม้ไหม้แล้วไหม้แล้ว
ได
เฮ้อ้โอ้โหต้องโคต้องทิ้งเลยนะนี่ <laughs> ดูดิแขนไหม้เลยเนี่ยโอ้โหเอาแล้ววัตถุดิบที่เราต้องเตรียมต่อไปนั่นก็คือลูกชิ้นปลาหรือว่าที่นารูโตะมันชอบกินนะปรสิตคุงโอ้เออ
โอ้ยนายก็เช็ดพื้นก่อนสิ
เฮ้ย นี่คือลูกชิ้นที่ใส่บนราเมงไงปรสิตคุง
โอ้อันนี้ชอบ
อ่าดีมาหั่นเรียบร้อยนี่ฮ่าเอาละเราต้องเอาเส้นราเมงไปต้มให้สุกก่อนนะปรสิตคุงนะนี่เอาลงไปในหม้อต้มเลยนี่สุกแล้ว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 ก็เอาขึ้นมานี่แล้วเราก็ต้องเตรียมต้นหอมด้วยหยิบมีดมาหั่นต้นหอมอ่าเนี่ยของอร่อยเลยใส่ในราเมงนะปรสิตคุง
เอี่ยผัก
แล้วก็มีหน่อไม้หน่อไม้นี่ก็เป็นตัวชูโรงของราเมงเลยเนี่ยเอามาหั่นอ่า เรียบร้อยเอาละสิ่งสุดท้ายที่เราต้องเตรียมนะปรสิตคุงนั่นก็คือไข่แล้วนะนี่ขาดไม่ได้เลยเอาไข่เอาไข่มานี่ไข่ต้มเลย ลงไปต้มก่อน ไข่ต้มนุ่มนี่เรียบร้อยน่าจะเป็นยางมะตูมเลยนะเนี่ยเอาละเรื่องนี้ลองหั่นออกมาดูนี่เราก็จะได้เป็นไข่ใส่ในราเมงแล้วนะ
ว้าวสุดยอด
เอาละเส้นพร้อมหน่อไม้พร้อมหมูชาชูพร้อมสต๊อกซุปทั้งสามซุปพร้อมนี่เพิ่มไปอีกหนึ่งซุปด้วยซุปมิโซะทุกอย่างพร้อมปากลับบ้าน
ได
ห้ยอกหยอกเปิดร้านเปิดร้าน อ่าหัวยุ่งราเมงเปิดแล้ววันนี้เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับเปิดแล้วครับผม อ่า
โอ้ยฝนตกอย่างนี้ใครจะมาล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสินะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยฝนตกหนักขอหลบฝนก่อนมีร้านราเมงด้วยแฮะอ้าวสวัสดีครับลูกค้ารับอะไรดีครับมีลูกค้าลงมาแล้วแฮะนี่ผมวิ่งมาตามกินราเมงเลยนะเนี่ยแต่อย่างนั้นผมขอเป็นราเมงซุปมิโซะแล้วก็ขอเส้นบางๆใส่หน่อไม้ไม่เอาเส้นล้อเล่นล้อเล่นตลกเหรอฮะเอ้ยแพ้เสียงในหัวได้เลยครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะไอ้ลูกค้าคนนี้มันตลกเลยวะฮะดีนะเราเตรียมทุกอย่างไว้แล้วนี่แล้วเราก็ใส่เส้นอ่าฮะตักน้ำซุปมิโซะมาเลยอ่านี่ใส่ในน้ำเข้าไปแล้วก็ลูกค้าต้องการหน่อไม้นี่หน่อไม้นี่ใส่เข้าไปเลยอ่าหน่อไม้เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยซุปมิโซะใส่หน่อไม้โอ้โหอุ่นๆแบบนี้ทานตอนฝนตกนี่กำลังให้ความอบอุ่นร่างกายเลยนะได้แล้วครับลูกค้าซุปมิโซะหน่อไม้ครับว้าวสุดยอดเลยโอ้ยกำลังหิวเลยอ้ายสุดยอดอร่อยอ้าวลูกค้าคนมาเมื่อไหร่
รอนานแล้วเนี่ย ผมขอราเมงทงคตสึใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็เนื้อหมูชาชูแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับทงคตสึราเมงหมูชาชูนะครับนี่คนนี้กินซุปทงคตสึดิตักน้ำซุปมาใส่โอ้โหเมนูนี้เราโคตรชอบอ่ะโอ้โหเป็นลูกค้าคนนี้มันชอบเหมือนเราเลยเว้ยนี่แล้วเราก็เอาเนื้อหมูชาชูที่เราเตรียมมาอย่างดีนี่ใส่เข้าไปเลยอ่า
โอ้โห
นี่แล้วก็ลูกชิ้นปลาอ่าอ้าว นี่โอ้โหทงคตสึหมูชาชูใส่ลูกชิ้นปลาโคตรน่ากินเลยนี่
โอ้ยจริงด้วย
ได้แล้วครับคุณลูกค้า
อ๋อ อ๋อสดชื่นอ่า
โอ้โหชามนี่โอ้โหกินยังไงให้มันเป็นเว้ยดำขนาดนี้วะจาน โอ้นี่มันร้านราเมงเหรอเนี่ยไม่ครับเจ๊นี่ร้านอาหารตามสั่งเพราะนั้นขอเป็นโชยุราเมงกับเส้นบางใส่หน่อไม้แล้วก็ขอไข่ด้วยนะคะขอแบบเชฟระดับตำนานเลยนะคะร้านเปิดใหม่จะเอาเชฟระดับตำนานเส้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 นเอาเส้นมาใส่เส้นมาใส่ซุปโชยุอุ้ยซุปโชยุหมดแล้วมันเส้นคุงแย่แล้วหน่อไม้แล้วก็ไข่นี่ เรียบร้อยโชยุใส่ไข่หน่อไม้เส้นบาง ได้แล้วครับคุณลูกค้าเย้ยอ่านี่ครับลูกค้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
โอ้
อร่อยกว่ากินดินนิดนึงนะคะเนี่ยสวัสดีครับลูกค้าเอาอะไรดีครับ
ได้เวลาเติมน้ำมันแล้วค่ะ
อ่านี่ร้านราเมงครับไม่ใช่ร้านรถยนต์
ขอโทษสื่อเส้นบางใส่ลูกชิ้นปลานะคะ
อ่า
นายคิดว่ามันโล่งไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคนอะไรจะกินแค่ราเมงกับลูกชิ้นปลาวะเนี่ย
จัดเต็มไปเลย
จัดไปดินี่เดี๋ยวผมแถมหมูชาชูให้เลยแล้วลูกค้าดิเอาหมูชาชูไปเลยไม่พอผมแถมไม่นี่ให้ด้วยผมแถมหอมให้ด้วยเอานี่ค่อยดูเต็มหน่อยนี่ครับลูกค้าเป็นโปรโมชั่นจากทางร้านผมแถมหมูชาชูให้ด้วย โอ้โหสุดยอดโอ้โหร้านนี้คุ้มชิบหายเลยโว้ย แทบไม่ต้องล้างจานเออทำเกินก็ได้เว้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผมขอเป็นราเมงโชยุแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งทุกอย่างด้วยนะครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ต้มน้ำซุปก่อนต้มน้ำซุปก่อนโชยุหมดเยอะเฮ้ยใส่น้ำซุปโชยุหน่อไม้ไข่ด้วยสินะเนี่ยเอาไข่ไปต้มก่อนไข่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 ต้มไข่ต้มไข่เฮ้ยตาย
ว้าย ร้านไหนเลยไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ลกไปหมดแล้วนิ่งๆสิโว้ยหั่นไข่จาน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 เฮ้ยโอ้เส้นบาง ซุปโชยุใส่เข้าไปใส่ทุกอย่างมันเป็นยังไงใส่อะไรบ้างมันทุกอย่างออท็อปปิ้งเหรอเอาโอเคสาหร่ายใส่สาหร่ายที่เฮ้ย <laughs> ขาลื่นไหม
โอ้ยนานยังไงเว้ยมันจะไปกินร้านอื่นแล้วนะ
เรียบร้อยราเมงใส่ทุกอย่างมาแล้วครับลูกค้าโอ้เดือดแดงเถือกแดงเถือกได้แล้วครับขอโทษที่ทำให้รอครับลูกค้าเฮ้ยเลื่อนไปรวมไปข้างหลังลูกค้าผมขอโทษผมขอโทษครับลูกค้า เสิร์ฟหน้าร้าน
เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะเนี่ย
แดกตะเกียบด้วยอะไรมาแล้วลูกค้าเอ้ยแพ้เสียงในหัวอีกแล้วไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วปิดร้านปิดร้านไม่รับแล้วโว้ย เออเออ เออโอ้โหสภาพเปิดร้านวันแรกที่หายราเมง
โอ้ย
แล้วดูแขนเดี๋ยวหูไหม้ไปหมดเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
แขนนายยังกับหมูชาชูเลยจะหวยอยู่
เปิดร้านวันแรกก็สุดๆแล้วนะไฟไม่ปิดเออน้ำเปิดทิ้งจานไม่ล้างน้ำท่วมเละสุดๆไปเลยทีเดียว
โอ้นั่นร้านราเมงเปิดใหม่นี่นะ
ปิดเลิกครับปิดถาวรปิดตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องมาแล้วครับปิดถาวรเลย
โอ้อะไรวะเนี่ย